สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการลูกทุ่งไทยแลนด์ดินแดนแห่งความสุขสนุกสนาน เบิกบานรื่นเริงใจตามประสาคนลูกทุ่งอย่างเราๆนะคะ คุณผู้ชมค่ะ ขอบอกเลยค่ะวันนี้ <laughs> ศิลปินหนุ่มนะคะ ที่จะมาพูดคุยกับเรา น่ารักมากแซ่บซีดน้ำลายหกเลยค่ะคุณค่ะจะเป็นใครไปไม่ได้นั่นก็คือน้อง ยังไม่บอกทำปากไว้ก่อน <laughs> นะคะข่าวฮอตนะคะในวงการลูกทุ่งเพลงฮิตนะคะมีทั้งหมดที่นี่รวมถึงบันทึกการแสดงสดคอนเสิร์ตเวทีไทยที่คุณคิดถึงนะคะจะเจอกันได้นะคะเป็นประจำทุกๆวันที่นี่ MVTV 75 ค่ะเรามาเริ่มต้นนะคะช่วงแรกกันก่อนเลยดีกว่านะกับลูกทุ่งไทยแลนด์ฮิตนั่นเองนะคะมาแบบ ลูกทุ่งลูกทุ่งเลยนะจ๊ะวันนี้จะบอกให้นะคะ นะคะกับเพลงพรุ่งนี้ยังมีนะคะมุกสวรรยากับป๊อปเจษฎาร้องด้วยกันนะคะรวมถึงเพลงส่งข่าวถึงพี่นะคะงานจากทรายณัชยานั่นเองนะคะขอเชิญรับชมค่ะ
ฉันรู้ว่าเธอกำลังเหนื่อยล้า ฉันรู้ ว่าเธอกำลังปวดใจ
เส้นทางฝันที่มีวันนี้ต้องล่มสลายอย่าร้องไห้ ไปเลยคนดี
ฉันขออยู่เคียงข้างเธอได้ไหม
ฉันขอกอดเธอไว้ทุกนาที
เพิ่มแรงใจ ให้กัน เติมฝันเพื่อวันพรุ่งนี้เพียงแค่เรา จับมือกันสู้ฝ่าฟัน
พรุ่งนี้ยังมีแสงอาทิตย์ช่วยส่องทางให้เราก้าว
จะทุกอย่ากแค่ไหนไม่ไหวหวั่น
พรุ่งนี้ยังมีหวังให้เราสู้เพื่อสร้างความฝันคงไม่นานเราจะผ่านพ้นไปด้วย กัน
ฉันรู้ว่าเธอจะต้องทำได้ ฉันรู้ ว่าเธอไม่ยอมแพ้มัน
จะยากเย็นเท่าไร เพียงเราร่วมใจฝ่าฟันเพื่อความฝัน เพื่อวันพรุ่งนี้ของเรา พรุ่งนี้ยังมีแสงอาทิตย์ช่วยส่องทางให้เราก้าวจากทุกยากแค่ไหนไม่ไหวหวั่น พรุ่งนี้ยังมีหวังให้เราสู้เพื่อสร้างความฝันคงไม่นานเราจะผ่านพ้นไปด้วยกัน
พรุ่งนี้ยังมีแสงอาทิตย์ช่วยส่องทางให้เรา ก้าวจากทุกยากแค่ไหน ไม่ไหวหวั่น
พรุ่งนี้ยังมีหวังให้เราสู้เพื่อสร้างความฝันคงไม่นานเราจะผ่านพ้นไปด้วยกัน เพื่อความฝัน เพื่อวันพรุ่งนี้ ของเรา พรุ่งนี้ยังมีแสงอาทิตย์ ช่วยส่องทางให้เราก้าวจากทุกยากแค่ไหนไม่ไหวหวั่น พรุ่งนี้ยังมีหวังให้เราสู้เพื่อสร้างความฝันคงไม่นานเราจะผ่านพ้นไปด้วยกัน
พรุ่งนี้ยังมีแสงอาทิตย์ช่วยส่องทางให้เราก้าวจากทุกยากแค่ไหน ไม่ไหวหวั่น กลับบ้านเรานะ ใครเจอช่วยบอกเขาที่ลูกตะมันและหลานยายมีดีกรีลูกหลานชาวนา ทิ้งนาป่าดอนไม่คืนคอนมาแล้วปีกว่าได้ข่าวไปอยู่เมืองฟ้า บ้านนาห่วงหา ทองพ่อแค่ตามหายายมาแกไม่สบายหน้าไรที่เคยคาไทยไม่มีใครช่วยแกเหมือนก่อนหน้าดำหน้าปีอีกทั้งในไรนาดอนฉันเห็นพ่อแกตะลอน บันทอนหมดแรงทำนา ได้ข่าวให้รีบกลับมาไวๆแม่แกก็ไม่สบายอยู่ไกลลูกชายเลยลา หูตาฟ้าฟางแล้วใครจะป้อนยูกยากลับมาเถอะพี่จ๋า บ้านนายังเฝ้ารอคอยกลับบ้านเรานะ ใครเจอช่วยบอกเขาที สาวนายังเฝ้ารอพี่เป็นปีแล้วเนาะใจลอยให้พี่กลับใจคืนบ้านไพรนะพ่อเนื้อกลอยบ้านนาบ้านป่าเลิศลอยพ่อแม่ก็คอยพี่นี้ กลับมา ได้ข่าวให้รีบกลับมาไวๆแม่แกก็ไม่สบายอยู่ไกลลูกชายเลยลา หูตาฟ้าฟางแล้วใครจะป้อนยูกยากลับมาเถอะพี่จ๋า บ้านนายังเฝ้ารอคอยกลับบ้านเรานะ ใครเจอช่วยบอกเขาที สาวนายังเฝ้ารอพี่เป็นปีแล้วเนาะใจลอยให้พี่กลับใจคืนบ้านไพรนะพ่อเนื้อกลอยบ้านนาบ้านป่าเลิศลอยพ่อแม่ก็คอยพี่นี้ กลับมา กลับบ้านเรานะ ใครเจอช่วยบอกเขาที่ลูกตะมันและหลานยายมีดีกรีลูกหลานชาวนา ทิ้งนาป่าดงไม่คืนคอนมาแล้วปีกว่าได้ข่าวไปอยู่เมืองฟ้า บ้านนาห่วงหา ทอง
นั่นก็คือ 2 บทเพลงนะคะ เพลงแรกนะให้กำลังใจสำหรับช่วงของโควิด -19 นะคะจากกรมประชาสัมพันธ์นะคะ พรุ่งนี้ยังมีมุกสวนยากับป๊อปเจษดานะคะ เพลงที่ 2 นะคะ เป็นนักร้องเสียงดีนะคะ งานคุณภาพจากช่อฟ้าเรคคอร์ดส่งข่าวถึงพี่สายนัชยานั่นเองนะคะ หลังเบรกโฆษณานะคะ จะได้พบกับหนึ่งศิลปินสาวคุณภาพนะคะ และช่วงนี้ มีบทบาทอีกแบบหนึ่งเพิ่มนั่นก็คือการเป็นเจดันนะคะ <laughs> จะดันแบบไหนดันยังไงดันแรงหรือเปล่าเจอกันช่วงหน้าหลังเบรกโฆษณากับรายการลูกทุ่งไทยแลนด์ค่ะ